นี่เราไลฟ์สดถ่ายคลิปได้แบบมืออาชีพเลยนะ ทุกคนพี่เมย์ได้ไฟถ่ายคอนเทนต์มาในราคา100กว่าบาท วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ ตัวนี้ที่พี่เมย์สั่งมา จะเป็นไฟไลฟ์สดที่เรียกได้ว่ามืออาชีพก็น่าจะใช้กัน แต่ในราคาแค่ 100 กว่าบาทเองค่ะ แกะออกมาเราจะเจอ 2 กล่องอย่างนี้นะคะ ประกอบง่ายไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบไม่ได้ อุปกรณ์เขาจะมีมาให้เราครบแบบนี้เลย สามารถควบคุมระยะไกลได้ อุณหภูมิสีสามารถปรับได้ด้วยตัวเอง และเขายังมีแผ่นสีมาให้เราแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแสงจะไม่พออีกต่อไปสำหรับไฟตัวนี้สามารถใช้สำหรับห้องกว้างๆใหญ่ๆได้เลยค่ะ เขาให้สีแถมมาแบบนี้เลยนะคะ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง และก็สีแดงค่ะ ก่อนอื่นเรามาตั้งขาตั้งกล้องกับฐานกันก่อนค่ะ ตัวอุปกรณ์เขาก็ให้มาครบ แค่ให้เราใส่ตามจุดแล้วก็หมุนให้แน่นแค่นี้เองค่ะ ตัวฐานมั่นคงนะคะ และตัวใส่กล้องโทรศัพท์ก็ยังหมุนปรับได้ ทั้งขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาหมุนได้ 360 องศาเลยค่ะ ตัวฐานของไฟกับกล้องสามารถเลื่อนขึ้นได้สูงขนาดนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าไฟมีความสว่างมากแล้วก็ปรับได้หลายระดับเลยค่ะ ถ่ายรูปก็สวย ไลฟ์สดก็สวย ถ่ายวิดีโอก็สวยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาไฟไลฟ์สดแนะนำตัวนี้เลย ราคาแค่ 2 แบงค์แดงมีทอนด้วยนะคะซื้อตัวนี้ถือว่าครบจบในตัวเดียวเลยค่ะ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ กดสั่งซื้อเลย